สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวพามารีวิวนะครับตัวนี้เป็นเครื่องบินบังคับวิทยุ นะครับตัวนี้เป็นรหัสรุ่นA560 นะครับตัวนี้เป็น รุ่นของ maule นะครับ ก็คือ สเกลตัวจริงก็คือเขาจะมีชื่อว่า maule ครับ ก็เป็นเครื่องบิน ปีกบนนะครับทรงบิน ทรง สไตล์แบบบินง่ายนะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับตัวนี้จะเป็น4 Channel นะครับก็จะมีระบบไจโรช่วยบินนะครับแล้วก็มีไฟ LED ที่ปีกซ้ายขวานะครับเวลาบินกลางคืนเราก็จะมอง ได้ว่า เครื่องบินบินกลับมาเนี่ยอยู่ฝั่งไหนเป็นด้านซ้ายฝั่งไหนเป็นด้านขวานะครับ แล้วก็ชุดล้อชุดนี้จะเป็นล้อโต นะครับล้อหน้ามันจะใหญ่ๆหน่อย นะครับก็เอาไว้ขึ้นลงจอดได้ง่ายนะครับ เป็น4 Channel ก็ มีระบบ aileron ที่ปีก มี rudder มี up down นะครับล้อเป็นล้อโฟม นะแล้วก็มีไฟ LED มีตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าแล้วก็ที่ปีกนะครับนี่มุมปีก ซ้ายและขวา อุปกรณ์พร้อมเล่นนะครับมีแบตเตอรี่ ใบพัดสำรอง สายชาร์จนะครับ ก็ไขควง เครื่องบินก็จะถูกแยกส่วนมาโดยเฉพาะปีกนะครับ ปีกจะถูกถอดแยกมานะ จะบรรจุมาในกล่องส่วนอื่นก็ประกอบมาเรียบร้อย เราก็ลูกค้าไปก็ประกอบแค่ตัวปีกเสียบปลั๊กสายไฟ2เส้น แบตเตอรี่นะครับจะเป็น 3.7 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็น brushless 1เซลล์ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเฟืองจะพังเหมือนพวกตัวก่อนๆมันจะเป็นพวกมอเตอร์ขับเฟือง ตัวนี้เป็น brushless แล้วครับ control 4 channel มีโหมด gyro ให้เล่น2โหมดนะครับ หรือจะปิด gyro บินก็ได้นะครับแต่ใช้ gyro ก็จะบินง่ายที่สุดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเล่นท่าในขณะที่เราบินแล้วใช้ gyro อยู่เราอยากจะเล่นท่าเรากดปุ่มนี้แล้วเราก็โยกหรือเราจะเล่นท่าทางต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้กล่องมันผุพัง มันจะมี2สีมีสีฟ้ากับ สีแดงนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปทดสอบกัน เสียบแบตเตอรี่นะครับ เราจะได้ยินเสียง speed control ทำงาน จากนั้นเราปิดเก็บสายไฟนะครับ แล้ววางเครื่องบินไว้กับพื้นจากนั้นเปิดรีโมท โอเค ปึ๊บ ดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง ระบบทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับจะมีไฟ ฝั่งด้านขวามือจะเป็นสีเขียว ซ้ายมือจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟแดงใต้ท้องตรงนี้ นี่จะเป็นไฟนำทางสีขาว นี่นะครับ จะเป็นระบบไจโร มี aileron ที่ปีก โอเค ลองวิ่งขึ้นนะครับผม รถมา ฝาปิดถาดมันหลุด เลย มีอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> ฝาปิดถาดมันหลุดนะครับ เดี๋ยวใส่ใหม่ พร้อมที่จะไปใหม่นะครับ ฝาปิดแบต หลุด โอ้ <laughs> ลมมันก็แรงเหลือเกิน ลองใหม่ ลมหน้าหนาว maule เป็นในชีวิตจริงลมแบบนี้ เครื่องบินสไตล์นี้เขาไม่บินแล้ว เพราะว่าเครื่องบินที่เป็นลักษณะปีกบนแบบนี้ อัตราร่อนหรือมุมยกมันเยอะ ถ้าเวลามันโดนลมแล้วมันจะไปกับลม ใช้ ความพยายามครับ โอ้ ลองพุ่งลงมา ปล่อยเอาจากมือก็ง่ายหน่อย บินเร็วอยู่ถ้าไปตามลมก็จะเร็ว สวนลมก็จะช้าหน่อย ครับวนอีกรอบหนึ่งผมจะลงแล้วนะ สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับติดต่อสอบถามที่ LINE ดีและเบอร์โทรที่ผมลงมาเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ว่าจะลงแล้วนะ ลมแรงมาก วนแล้ว โอเคเดี๋ยวรอบนี้ลงจริงแล้ว วนมาแล้ว <laughs> แรงหน่อย ตกหลายรอบแล้วนะก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นสภาพยัง 100% อยู่ถือว่าแข็งแรงนะครับน้ำหนักมันเบา สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้ติดต่อสอบถามที่ LINE ดีแล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม A560 สวัสดีครับ